แต่แล้ววันนี้นะครับดวงใครเฮงดวงใครปังด้วยไพ่พรหมญาณฟังทีนี้นะคะ อาจารย์จะมีไพ่เลือกอยู่ประมาณสามชุดนะครับระหว่างชุดที่หนึ่งครับ แล้วที่สองนะครับแล้วก็ที่สามนะครับจะเลือกไพ่ชุดไหนดีครับหนึ่งสองหรือสามดีครับติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก พอเสร็จเราก็เลือกไพ่เลยนะครับสำหรับดวงชะตานะครับประจำวันนี้ผมเลือกไพ่หนึ่งนะครับเป็นไงกันบ้างครับดวงก็มันก็มีที่ปังแบบโคตรมากสุดๆอยู่เหมือนกันนะครับผมให้คุณขยันนิดนึง มี mindset แบบความสำเร็จคุณเลยหน่อยแล้วก็รู้จักทำตัวให้น่ารักต่อผู้ใหญ่สิ่งนิดนึงนะครับแล้วดวงคุณจะจะบังแบบโคตรยอดเยี่ยมสุดๆไปเลยจ้า มาที่ดวงชะตานะครับประจำวันนี้ของคนเลือกที่สองนะครับเป็นไงบ้างครับดวงก็ มันก็มีที่ดอกเยอะนิดนึงนะครับแต่ถ้าอยากดูแลดีๆเดินคุณได้ดีขึ้นนะครับอย่างแรกคุณต้องไม่มีแรงครับ แล้วต้อง อี คิว ดีหน่อยแล้วขยันนิดนึงแล้วดวงจีปังเองนะครับ มาที่ดวงชะตานะครับประจำวันนี้ของคนเลือกที่สามนะครับเป็นไงบ้างครับดวงก็มันก็มีที่เป่ามากๆอยู่เหมือนกันนะครับผมให้แค่คุณ จิตใจโฟลว์หน่อย ใจเย็นนิดนึงแล้วก็พูดจาดีหน่อยนะครับแล้วดวงคุณจะประมาณมากพอตัวอยู่เหมือนกันนะจ๊ะ ก็ข้อมูลก็จะมีประมาณนี้นะครับแต่ถ้าจะจะรีดูชุดไพ่นะครับระหว่างชิ้นหนึ่งสองสามไปในหนึ่งสุดนะครับจะขออนุญาตตีไปที่ดวงไพ่ชิ้นหนึ่งเด็ดสุดนะครับอัตราอัตราเปอร์เซ็นต์ดีมีเยอะกว่าชุดอื่นนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับและใครชอบคลิปนี้นะครับใจนะครับกดแชร์กดคอมเมนต์กันเลยกันโปรดกดเป้กงขวาใจครับและใครยังไม่ติดตามช่องอาจารย์ก็รบกวนติดตามช่องอาจารย์นิดนึงแล้วกันนะครับทุกคนก็มานี่ครับดาราครับผมอาจารย์เอ็มขงเบ้งหมอนี่ สวัสดีครับ